เอ่อสวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะในเอ่อ Radiation Island ครับตอนนี้เราอยู่ที่เดิมครับแล้วเราเราเราออกมาพอดีกับตอนที่เรากำลังโดนหมาไล่ครับดูเหมือนว่าตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมาทุกทิศทางเลยปะโถโอ้โหรู้สึกว่าโอ้โหจะเป็นซอมบี้ครับ ซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอเฮ้ยซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอเฮ้ยซอมบี้เหรอเฮ้ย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 มาทุกทางเว้ยโอ้ แป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ยหมูป่าทำไมไม่ช่วยเลยวะเฮ้ยเอาไม่ใช่แพะไม่ใช่หมูป่าเดี๋ยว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 นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนเออโอ้ยโอ้ยหมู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 โอ้โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้เดี๋ยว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 โอ้ยอุ้ยโอ้ยเดี๋ยวแกแกเล่นอย่างนี้เหรอเจ้าเจ้าซอมบี้บ้าเฮ้ยแกจะแบบนี้ใช่ไหมจะแบบนี้ใช่ไหมได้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 ไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ย ไม่ตายเหรอหนีเหรอฮะหนีเหรอหนีละหนีละหนีเหรอหนี หนีเหรอหนีโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยติดเชื้อติดเชื้อติดเชื้อโอ้พระเจ้าช่วยผมติดเชื้อ พระเจ้าช่วยผมติดเชื้อพระเจ้าผมติดเชื้อรู้สึกว่าผมจะมียาวิตามินซีอยู่ในบ้านเฮ้ยไปแล้วไปแล้วครับเฮ้ยมาในการแล้วฮะเราต้องกลับบ้านครับรู้ว่าเจอเจออย่างนี้นี่อันตรายเหมือนกันครับเนี่ยเฮ้ยเอาละตอนนี้ผมกำลังจะมุ่งหน้ากลับบ้านแล้วก็หายากินครับไม่งั้นเดี๋ยวผมจะเอ่อหิวตายเอ้ยเดี๋ยวเอา ตายตายครับมีเนื้อนะฮะเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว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 ยาใส่อยู่กล่องนู้นนี่เออไปเอายาก่อนแป๊บนึงนะตัวเองนะโอเคครับโอเคครับตอนนี้รู้สึกว่าเราจะติดเชื้อถ้าเกิดว่าเรากลายเป็นซอมบี้ขึ้นมาจะใครจะรับผิดชอบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนดูก็ไม่รับผิดชอบเรานะ โอเคฮะตอนนี้เออมาที่เอ่อกล่องตรงนี้แล้วไปผีเสื้อไป นี่ฮะเอ้ยโชคดีรอดแล้ว อะไรจะกรีดอะไรแล้วเฮ้ยโอเคโอเคฮะตอนนี้เราก็ back to the basic มีคุณผู้ชมบอกว่าลุงพีนี่ไม่ใช่ซอมบี้ที่น่ากลัวนี่ยังอีกเหรอ ยังมีที่น่ากลัวกว่านี้อีกเหรอ พอแล้วครับแค่นี้พอแล้วมั้ง บอกว่ามีซอมบี้ซามูไรซามูไร คุณคุณต้องการอะไรจากสังคม ฮะ แล้วเพลงนี้เพลงเพลงมาจังเอ้ยเอาละโอเคเดี๋ยวเราจะดูนะว่าเราคราฟอะไรได้บ้างนะครับรู้สึกว่าตอนนี้เอ่อสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็คือพอที่จะใช้ประทังชีวิตได้นะครับนั่นก็คืออาหารที่ได้จากตามต้นไม้นั่นเองหรือว่ามะพร้าวมะพร้าวนั่นเองนะครับผมเออโอเคตอนนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวเราต้องใช้เอ่อ spear นะฮะ เออโอเคต้องใช้ไฟเบอร์แล้วเอาไฟเบอร์มาจากไหน fiber obtained cutting bushes using machete โอ้ยว้าวว้าว ยังก็ดีโอเครู้สึกใช้อะไรนะใช้ machete ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราอุ้ยอันนี้เอาอันนี้ไปเป้งเป้งเป้งมันไม่ไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องโอเคฮะโอเคครับมันจะมืดแล้วฮะเดี๋ยวเราจะเอาเอ่อเขาเรียกว่าจะทำ machete ก่อนนะครับรู้สึกว่า machete ทำยังไงนะ iron เท่าไหร่ iron สามใช่ป่ะ iron สาม iron สามอันนี้อะไร
ติดตามคลิปใหม่ๆก่อนได้ที่ ทวิช ดอท ที วี ทีมแกรี่มูฟวี่ไทย